สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวไหมไทยโตดวง นักเรียนจากห้องม ห้าทับแปด เลขที่ สามสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอข้อมูลประกอบอินโฟกราฟิกในหัวข้อเรื่องบัญญัติสิบประการค่ะ บัญญัติสิบประการนะคะ เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้านะคะมอบให้กับชาวอิสราเอลผ่านโมเสสค่ะ โมเสสนะคะได้ทำการขึ้นไปรับบัญญัติสิบข้อนี้ที่ภูเขาซีนาย บัญญัติสิบประการนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับศีลข้อห้าของศาสนาพุทธเราค่ะ เปรียบเป็นหลักการปฏิบัติการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ข้อแรกถึงข้อที่สามนะคะ จะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้านะคะ ส่วนข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบจะเป็นการพูดถึงเรื่องการปฏิบัติตนของชาวคริสต์ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จงนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ข้อนี้นะคะเป็นการพูดให้กับผู้ที่มีความศรัทธานะคะ จะต้องเชื่อและรักและเคารพแต่พระเจ้า หรือต่อพระเยซูแต่เพียงองค์เดียวนะคะ ไม่ควรไปนับถือหรือเชื่อพระเจ้าองค์อื่นนอกเหนือจากนี้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ อย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมควรค่ะ เราไม่ควรพูดถึงหรือเอาชื่อพระเจ้านะคะ ไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีค่ะ มันก็เปรียบเสมือนเป็นการลบหลู่นะคะ ทำให้ชื่อหรือพระนามของพระเจ้านะคะ นั้นมัวหมองค่ะ ข้อที่สามนะคะ วันพระเจ้าถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ หรือวันสะบาโตค่ะ วันสะบาโตนะคะ หมายถึงวันบริสุทธิ์ ซึ่งก็หมายความว่าให้ชาวคริสต์นะคะ หยุดพักผ่อน หยุดทำงานเลยนะคะ ตลอดทั้งวัน เพื่อหันหน้าเข้าหาศาสนา จึงเป็นเหมือนการที่คนคริสต์ต้องไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จงนับถือบิดามารดา เพราะว่าพ่อกับแม่นะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณ เป็นผู้ที่มีพระคุณสำหรับเรามากที่สุดนะคะ ที่ท่านทำให้เราได้เกิดมา และเลี้ยงดู ดูแลเรานะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะปฏิบัติดีกับท่าน แล้วก็นับถือท่าน ไม่ควรพูดจาไม่ดีหรือทำร้าย หรือทำกิริยาที่ไม่ดีกับท่านค่ะ ข้อที่ห้านะคะ อย่าฆ่าคน บัญญัติข้อนี้นะคะ บัญญัติขึ้นเพื่อไม่ให้ผู้ศรัทธานะคะ นั้นมีเจตนาที่ไม่ดี หรือจะไปทำร้ายผู้อื่น หรือฆ่าคนจนถึงชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าโดยการที่คิดไตร่ตรองไว้ก่อนแล้ว หรือว่าการที่กระทำโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ทั้งสองอย่างนะคะ ต่างเป็นบาปค่ะ ข้อที่หกนะคะ อย่าล่วงประเวณี อย่าล่วงประเวณีนะคะ คือหมายถึงว่าการผิดประเวณีค่ะ การผิดประเวณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิง ก็ต่างผิดด้วยกันทั้งคู่นะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตนะคะ ฝ่ายหญิงถ้าสมมติผิดประเวณีอาจจะถูกประณามมากกว่าฝ่ายชาย แต่ปัจจุบันนะคะ ทั้งคู่ทั้งชายและหญิงถือว่ามีความผิดเท่าเทียมกันค่ะ ถ้าผิดประเวณี ข้อที่เจ็ดนะคะ อย่าลักทรัพย์ ข้อนี้นะคะ หมายถึงในเรื่องของการขโมยและลักทรัพย์ แต่ก็ยังหมายถึงในเรื่องของการกดขี่ผู้อื่น การเอาเปรียบผู้ที่อ่อนแอกว่า หรือผู้ที่ยากจนกว่า ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับข้อยุติธรรมด้วยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ อย่านินทาว่าร้ายผู้อื่น ข้อนี้นะคะ หมายถึงเราไม่ควรพูดนินทาหรือพูดใส่ร้ายผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการปฏิบัติและการพูดนะคะ รวมถึงการเป็นพยานเท็จ และยังรวมถึงในเรื่องของการโกหกที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายด้วยค่ะ ข้อที่เก้านะคะ อย่าโลภในประเวณี หมายถึงการอย่ามีภรรยาหลายคนหรือมีสามีหลายคนค่ะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับข้อที่สิบนะคะ นั่นก็คืออย่าโลภในสิ่งของผู้อื่น ที่จริงนะคะ ในตอนแรกในหนังสือห้าเล่มแรก สองข้อนี้รวมกันค่ะ เป็นอย่าโลภในครัวเรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภในภรรยาของเพื่อนบ้าน ข้อที่สิบนะคะ อย่าโลภในสิ่งของของผู้อื่น ก็คืออย่าอยากได้ของของผู้อื่น ซึ่งจะนำไปถึงการขโมยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ